Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์
บทที่ 32 การกลับบ้าน ตั้งแต่หนังสือ Home with God ถูกตีพิมพ์ ผมเฝ้ารออ้อมกอดของคุณ อยากให้คุณโอบกอดผมกลับคืนสู่หัวใจของคุณ ผมเฝ้ารอคอยการกลับบ้าน เฝ้ารอคอยที่จะอยู่กับคุณ และได้พบกับทุกคนที่ผมรัก เมื่อถึงเวลาที่ผมเรียกว่าความตาย แต่ตอนนี้คุณกำลังบอกกับผมว่าความตายเป็นเพียงแค่ชีวิตที่ดำเนินต่อไป ไม่มีวันสิ้นสุด แค่เปลี่ยนจากอีกร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่ง สลับไปมาตลอดกาล ฉันเข้าใจว่าทำไมมันฟังดูไม่น่าดึงดูดใจนัก แต่สิ่งที่เราพูดกันถึงเรื่องการเปลี่ยนผ่านของจิตวิญญาณนั้น ยังไม่ได้เล่าถึงบทกลางของเรื่องเลย แล้วทำไมถึงยังไม่พูดถึงล่ะ ก็ใช่ไง และฉันก็จะไม่ปล่อยให้เธอไป โดยที่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ แต่ฉันก็รู้ว่าเธอเป็นคนใจร้อน ก่อนหน้านี้ เรากำลังลงลึกไปในเรื่องความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการสูงกับมนุษย์ โดยเฉพาะเรื่องการสร้างร่างและสลายร่างได้ตามต้องการ ซึ่งเธออยากเข้าใจมันให้ชัดก่อน ดังนั้น เราเลยเน้นตรงนั้นก่อน แต่ตอนนี้ในเมื่อเราได้พูดถึงเรื่องนั้นกันเรียบร้อยแล้ว เราสามารถย้อนกลับไปดูว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาที่เธอเรียกว่าความตาย ถ้าเธอไม่ถาม ฉันก็จะพูดถึงมันเองอยู่ดี เดี๋ยว คุณรอให้ผมถามก่อนเหรอ ทั้งที่มันเป็นเรื่องสำคัญขนาดนี้ ถ้าผมไม่ได้ถามล่ะ จริงๆแล้วฉันเป็นแรงบันดาลใจให้เธอถาม ฉันทำแบบนี้มาตลอดตั้งแต่แรก และเธอก็ตั้งใจฟังสิ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมา แล้วลงมือถามมันออกมา ดังนั้น โอกาสที่เธอจะไม่ถามแทบเป็นไปไม่ได้เลย ดีแล้วล่ะ ที่คุณช่วยดลใจให้ผมถาม เพราะบางคนที่อ่านบทสนทนานี้อาจจะยังไม่เคยอ่าน Home with God มาก่อน หรือแม้แต่คนที่เคยอ่านแล้วก็อาจจะสงสัยเหมือนกัน ที่ผมสงสัยเมื่อกี้ว่าแล้วไงต่อ ช่วงเวลาที่อบอุ่นตอนที่เรากลับบ้านไปหาคุณ มันเข้ากับสิ่งที่คุณบอกเราในบทสนทนานี้ยังไง แน่นอนว่าทุกอย่างที่คุณพูดถึงเรื่องชีวิตหลังความตาย นั้นเต็มไปทั้งเล่ม ผมคงเอามาทั้งหมดตรงนี้ไม่ได้ แต่ผมกำลังคิดจะใส่ภาคผนวกในหนังสือเล่มนี้ ระบุชื่อหนังสือทั้งหมดที่เป็นบทสนทนาของเรา พร้อมหัวข้อที่แต่ละเล่มพูดถึง นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก ฉันสงสัยจังว่าเธอได้ไอเดียนั้นมาจากไหน เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ตอนนี้ผมเห็นภาพชัดเลยว่าบทสนทนานี้เกิดขึ้นยังไง งั้นช่วยอธิบายให้พวกเราเข้าใจทีว่า การกลับบ้านของเราเข้ากับสิ่งที่คุณเปิดเผยใหม่ในบทสนทนานี้ยังไง คุณบอกว่ามนุษย์ก็เปลี่ยนจากกายภาพไปสู่เหนือกายภาพได้ตามเจตจำนง เหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการสูงในมิติอื่น เพียงแต่เราเรียกมันว่าเกิดและตาย แต่ปัญหาคือเรามองว่าการเปลี่ยนผ่านแต่ละครั้งเป็นหนึ่งชีวิต และเราไม่รู้สึกว่าเราสามารถละทิ้งร่างกายได้ตามต้องการ ตรงข้ามกันเลย เรารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นขัดกับความต้องการของเรา ฉันรู้นั่นแหละคือเหตุผลที่บทสนทนาใน Home with God มุ่งเน้นไปที่จุดนี้ ขอทบทวนสิ่งที่ฉันเคยบอกไว้ที่นั่น และในบทสนทนานี้อีกครั้ง ไม่มีใครตายในเวลาหรือในวิธีที่พวกเขาไม่ได้เลือกเอง ฉันรู้ว่านี่เป็นแนวคิดที่ยอมรับได้ยาก แต่มันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะตายในวิธีหรือเวลาที่เธอไม่ได้เลือกเอง เมื่อรู้ว่าเธอคือใครและเป็นอะไร คุณหมายถึงว่า ทุกสิ่งที่ฉันเคยเปิดเผยใน Conversation with God ตั้งอยู่บนพื้นฐานเดียวกันหมด เราทุกคนคือการแสดงออกของพระเจ้า พูดอีกอย่างก็คือ พระเจ้าปรากฏเป็นมนุษย์ และไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้น เธอรู้แล้วนี่ว่ามันมากกว่านั้น สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในจักรวาลก็คือการแสดงออกของพระเจ้าทั้งสิ้น พูดอีกอย่างก็คือ พระเจ้า พูดอีกอย่างก็คือ ฉัน ใช่ แต่คุณก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตบางกลุ่ม นั้นก็ยังมีความรุนแรง ใช่ เพราะทุกสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึก ได้รับอิสรภาพในการเลือก และไม่ใช่ทุกคนที่ใช้มันในทางที่สงบสุข แต่ในทางกลับกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึกทั้งหมดบนดาวดวงอื่นจะต้องมีความรุนแรง มีอารยธรรมที่ไม่เป็นเช่นนั้น ถ้าความโน้มเอียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอคือ การค้นหาและสร้างสันติ ความอ่อนโยนและความรัก ให้มีอยู่ในชีวิตของเธอและชีวิตของคนรอบตัวเธอ สิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มีจิตสำนึกเหมือนกันจะสั่นสะเทือนไปถึงเธอจากระยะไกล พวกเขารับรู้พลังงานของผมจากระยะไกลได้จริงเหรอ แน่นอน พลังงานที่เปล่งออกมาจากแก่นแท้ของเธอขยายออกไปสู่จักรวาลไร้ขอบเขต ไม่มีที่สิ้นสุด แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ของเธอก็กำลังพัฒนาเครื่องมือเพื่อรับสัญญาณจากห้วงอวกาศลึก อารยธรรมที่ก้าวหน้าบางแห่งได้พัฒนาตัวเอง ให้เป็นเหมือนสถานีรับสัญญาณ เมื่อพวกเขาตรวจสอบแหล่งพลังงานที่เธอเรียกว่าสันติ มันจะสั่นสะเทือนสอดคล้องกับการดำรงอยู่ของพวกเขา พวกเขาจะสะท้อนพลังนั้นกลับมาหาเธอขยายให้ยิ่งใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นสัญญาณบอกให้เธอรู้ว่า เธอไม่ได้อยู่ลำพัง และเธอกำลังได้รับการสนับสนุนในการเดินทางของเธอ บางคนที่ผมสนิทด้วยเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าอารยธรรมเหล่านี้มีอยู่จริง พวกเขาเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าครอบครัวแห่งดวงดาว นั่นเป็นคำเรียกที่เหมาะสมและสมาชิกของครอบครัวนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งที่รู้ว่าสิ่งมีชีวิต ที่วิวัฒนาการสูงจากมิติอื่นก็กำลังช่วยเหลือเธอด้วยเช่นกัน พวกเขามักจะช่วยในวิธีที่ตรงไปตรงมา มากกว่าเพราะพวกเขาได้ก้าวข้ามข้อจำกัดของเวลาและระยะทางไปแล้ว แต่กลับมาที่เรื่องที่เรากำลังพูดถึงกันก่อนเมื่อเธอออกจากร่างกายกายภาพ เธอเพียงแค่ระบุตัวตนใหม่เท่านั้น ฉันเคยบอกเธอไปแล้วว่าความตายเป็นเพียงกระบวนการของการระบุตัวตนใหม่ หมายความว่าที่จริงแล้วตอนที่เรามีชีวิตอยู่บนโลก เราใช้ชีวิตอยู่ในภาวะ เข้าใจผิด ว่าตัวเองเป็นใครงั้นเหรอ ถูกต้องและหลังจากที่เธอเรียกว่าความตายเธอจะมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง เธอจะตื่นขึ้นสู่ความจริงของตัวเองเธอจะกลับบ้าน เธอจะได้พบกับคนที่เธอรักทุกคนและจากนั้น กลับคืนสู่ทุกสรรพสิ่งและฉันหมายถึงว่า เธอจะกลับมาหาฉันจริงๆ เธอจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับฉันเธอจะได้สัมผัสไม่ใช่แค่เข้าใจหรือตระหนักรู้แต่ได้สัมผัสถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริง ฉันเคยอธิบายสิ่งนี้ไว้อย่างละเอียดในบทสนทนาที่เธอได้นำไปเขียนเป็นหนังสือ Home with God ใช่ และการได้ฟังอีกครั้งก็ช่วยให้เข้าใจมากขึ้น ดีมาก เธอคงจำได้ว่าหลังจากที่เธอรวมเป็นหนึ่งเดียวกับฉันแล้ว เธอจะแยกตัวออกมาอีกครั้ง หรือถ้าจะเรียกอีกอย่าง เธอจะเกิดใหม่ในฐานะจิตวิญญาณอิสระของเธอเอง แต่ทำไมผมถึงจากคุณไปล่ะ ทำไมผมถึงแยกจากสหภาพที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ ในเมื่อมันคือสิ่งที่ผมเฝ้าปรารถนามาตลอด ช่วยอธิบายอีกครั้งได้ไหม เพราะสิ่งที่จิตวิญญาณของเธอปรารถนาไม่ใช่แค่การรู้ว่าตัวเองคือพระเจ้า แต่คือการแสดงออกถึงความเป็นพระเจ้า เมื่อเธอจำได้อีกครั้งว่าเธอคือส่วนหนึ่งของกายแห่งพระเจ้า เธอจะมีความปรารถนาโดยธรรมชาติที่จะแสดงออกถึงสิ่งนั้น นี่คือความปรารถนาสูงสุดของฉัน ฉันไม่ต้องการเพียงตระหนักรู้ว่าฉันเป็นอะไร แต่ฉันต้องการแสดงออกถึงสิ่งที่ฉันเป็น ฉันทำสิ่งนี้แยกตัวเองออกมาเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน เพื่อให้ฉันสามารถแสดงออกถึงทุกแง่มุมของฉันได้ทั้งหมด และเมื่อเธอเป็นส่วนหนึ่งของฉัน เธอจะได้รับทางเลือกว่าเธอจะเข้าสู่ร่างเดิมของเธออีกครั้ง ซึ่งในโลกนี้เรียกกันว่าประสบการณ์เฉียดตายหรือเดินทางไปสู่มิติแห่งจิตวิญญาณก่อน แล้วค่อยกลับมายังโลกทางกายภาพในอีกช่วงเวลาหนึ่ง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพริบตาเดียว หากเธอมองจากมุมมองของโลกที่มีลำดับเวลา แต่ในความเป็นจริงสูงสุด มันเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมด แล้วสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการสูงที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ พวกเขาเลือกไปยังมิติอื่นใช่ไหม ใช่ นั่นคืออาณาจักรที่3ของสวรรค์ หรือที่เธอเคยจินตนาการไว้ว่าเป็นมิติแห่งการเป็นอยู่บริสุทธิ์ แล้วมนุษย์อย่างพวกเราไม่มีทางเลือกที่จะไปอยู่ในมิติแห่งการเป็นอยู่บริสุทธิ์ได้หรอ มีสิ เธอสามารถเลือกดำรงอยู่ในมิติแห่งจิตวิญญาณ มิติแห่งกายภาพ หรือมิติแห่งการเป็นอยู่บริสุทธิ์ได้ทั้งหมด ถ้าอย่างนั้น ทำไมผมไม่เลือกอยู่ในมิติอื่นไปเลยล่ะ ทำไมผมไม่เลือกไปอยู่ในมิติแห่งการเป็นอยู่บริสุทธิ์ ในเมื่อคุณบรรยายมันไว้อย่างสวยงามขนาดนั้น ทำไมในโลกนี้ผมถึงจะเลือกกลับมาที่นี่อีก เพราะเธอต้องการเติมเต็มส่วนหนึ่งของการเดินทางแห่งจิตวิญญาณของเธอ และมันสามารถเกิดขึ้นได้เฉพาะในโลกทางกายภาพเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงจะเห็นว่าการได้มาอยู่ตรงนี้คือพรอันยิ่งใหญ่และมันจะยิ่งเป็นพรอันยิ่งใหญ่กว่าเดิมเมื่อเธอ เลือกที่จะเป็นพรให้กับผู้อื่น ในช่วงเวลาต่อจากนี้บนโลก บางคนจะเลือกเองที่จะทำเช่นนั้นอย่างมีเจตจำนงที่ตั้งใจจริง ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการตื่นรู้ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของคำเชิญครั้งที่3
ในความฝัน ยามเช้า เสียงหนึ่งดัง ก้องในใจ บอกให้รู้ ว่าเราคือใคร ไม่ใช่เพียงร่างกายที่เห็น Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ โลกนี้มี ความทุกข์มากมาย แต่เราเลือกได้ ที่จะเปลี่ยนแปลง จงตื่นรู้ แล้วรักกัน สร้างโลกใหม่ ไปด้วยกัน Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ ไม่มีความตายที่แท้จริง เราเพียงเปลี่ยนรูปแบบ พลังงานไม่เคยหายไป ชีวิตเรา เป็นนิรันดร์ Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ พระเจ้า ในตัวเรา เป็นหนึ่งเดียว กับพระองค์